ทีมงานเฮาเข้มแข็งขนาดพี่น้องมีแต่ทีมงานนี่แหละพี่น้องหากินน้ำธรรมชาติ หลายไปหนาพวกสอนก็บ่อยากเศร้าบัดนี้มันหลายพี่น้อง
โอ้ยจะหยุดลงนี่
แต่เกากุ้งมันอยู่น้ำแหน่เนาะผลงานเฮาพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้องได้ เจ็ดโลนี่ มาลงทงลงหน้าอีกแล้วพี่น้อง มาหาสอน อันนี้เป็นห้วยแก้วเด้อพี่น้อง
งามมาเบิ่งน้ำได้หรองาม
เอา ตะกี้นบ่มีน้ำบ่
น้ำมาจะใส่บาทนี่
โอ้น้ำไหล
โอ้ยน้ำมาจะใส่ นี่น้ำบ่มีน้ำเนี่ย
มาหอดก็
เอาแต่กุ้งเด้อเหยาแนวอื่นเด้อเหยาแนวอื่นเอาแต่กุ้งเลย
เอา มาหอดก็กัดสอนเลยพี่น้อง
เอาแต่กุ้งมันจะค่อยงาม
บ่
เออเอาแต่กุ้งเลย
เฮาบ่บักหอยไปต้มบ่ เอาเนี่ย
เฮ้ยเอาไปต้มยังบ่มีผู้กินเล่นบ่มือน่ะ
แม่นบ่
อืม
โอ้ยคือว่ามีกุ้งเนาะอีเป็นกุ้งเอ้ย
เออนั่นล่ะมีอยู่หน่อยนั่นเด้ขึ้นมา
คือตัวน้อยถึงให้ดี
จ้ะตรงนั้นล่ะ
ว้ายน้ำมัดได้ใส่ มื้อนั้นบ่มีน้ำเด้ครู ยินบ่
เอา
มันคืองาม
ตอนจังใดสันบ่มีน้ำ
บ่มื้อนั้นน้ำน้อยๆ
บ่มื้อนี้น้ำขึ้นมา
น้ำน้อยๆถือกบ่มีหม่องสิไว้
มันไหลไม่ใส่ว่านั่นเต้นเต้นดองดองไปนั่น
พุ่นละไปเลยไปไปเรื่อยๆเลยแล้วแต่เจียว
โอ้ยแม่หลีเบิ่งในตัวกุ้ง
ใส่โอ้ยมันตัวใหญ่เถอะหน่อย จ้าทีดู
ลูกเอาสินมานำมาลูกน้อย
ลูกเริ่มสิน
โอ้เปียกเลยบ่ล่ะ
ลูกเล่นเก่งอยู่แต่ว่าเริ่มสินไหมว่าเสียวสินมานำลืมตัว ปลาบ่เอาให้กงว่า
ปลาบ่เอา
อย่าเอาเด้อป่า
บ่ก้อยบ่ดาว
บ่บ่บ่
โอ้ยอย่าโกงเขาเอาบักหอยโลดนั่นไอ้ดาวเอานี่ดาวเอาเอาเอากุ้งใส่หั่นเขาแยก
โอ้เอาเอาเอาก็เอาก็ตัน
อันนี้เดี๋ยวใช้มาหอยบ่
เออบ่อันเอากระตาใส่บักหอย
เดี๋ยวเดี๋ยวหรือจะเอานี่ใส่กุ้งลูก หรือจะเอากระตาใส่บักหอย
เอานี่ใส่กุ้ง
เนาะ
อืม
เอานี่ใส่กุ้งซะเนี่ยมันสิยัง
ปูกับมาใส่น้ำกันกับบักหอยซะ
อันนี้กระตามันมันก็กุมบ่เป็นที่ใส่
อืม
เอาตอกน้ำไหลก็เก่าบ่
คือน้ำไหลไว้น้ำ
ใส่เอาปูมาใส่พี่ดาว
น้ำไหลยังไม่ได้เลย แค่
เอออันนั้นใส่แต่กุ้งมันจังบ่ได้เลือก
บ่พันเพียงเลยแม่
คือแข้งตัวลูก
ปลายสอนสาม
คือน้ำไหลไว้ น้ำจังหวัดใส่
ดาวบักหอยเด้อดาว
เฮ้ยลูกซ้ำสิกินแล้วแต่สิกินมื้ออื่นบ่อยาก เออนั่นล่ะก็ไปทั้งเครื่องพุ่นละไปพุ่นละ
เดี๋ยวนี้เฮามานี่เฮาบ่ได้เอาหยังมาเดี๋ยวเฮาเตรียมแต่เครื่องปรุงมาอย่างเดียว
อืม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 
เฮามาหากินหนา โอ้ยนี่เดี๋ยวตัวนึงดาวอ่ะ
ขึ้นไปคล้องเทิงเทิงถึงจังน้ำค่อยดูเอาแม่น่ะที่แข้ง
เออแข้งแข้งแข้ง
<laughs>
ไม่ยังไงคือไปเลิกครับ
ผู้นี้กำลังบดีไปไหนดิ
กำลังขาล่ะ
อืม
ฉันบ่ดีจะลงเด้อ
โอ้ยก็พอได้อยู่มาทุกก่อนกับเพียง
สองคนน่ะลงก็ได้
กะเล่านี่ละอืม
อืม กำลังขาบนมันบ่มีบ่ถือที่ดีนี่
ไปเลยเห็นแมงลังแงกแล้วงามงาม
บ่ บ่มี
แข้งรู้สึก
บ่มีอีหลีนี่บาดถือกบาดบ่ได้ดาวเถียวก่อน
คุณละไปทั้งเรื่องคุณละ
เออ มันก็จะบ่ถือกระดอกเนาะ
ไปเรื่อยๆอุ้ยอุ้ยมามาลูกดาว
ลงไก่ให้ขึ้นเทิงเนี่ยขึ้นเทิงขึ้นเทิง
นี่นี่ตัวนึง
แม่ของลงไก่ให้ขึ้นเทิงขึ้นเทิงลาน้ำจังหน่อยบ่
ขึ้นเทิงเลยขึ้นเทิงเลยลูก
กุ้งจังมี
ขึ้นเทิงเลย
กุ้งใสเนาะ
ทีมงานเฮาคือเข้มแข็งแต่พี่น้องนี่
ตามสิกินให้เลยแบบบ่ฟังหมดลูกสิกินหลายปานใดตามสิก่อนอุ้ยลูกลาแล้วนี่
นี่ตัวกุ้งให้หลักคู่
นี่นี่
หายตัวกูตัวใหญ่ได้ลูกกูละขึ้นไปทั้งเทิงนี่
บักหอยใส่พี่เด้อหน่อยบักหอยก็เอาอยู่
เอาอยู่
บักหอยทรายแมนไปต้มกินกับตำบักหุ่งเฮา
โอ้ยตอนส่วนที่นี่กุ้งอยู่บ่เอาขึ้นมาคือบ่เห็น
เอาวันนี้เฮาความที่พูดให้ลูกค่อยสิได้
ความไปใส่แม่
เอาไปมีความที่ค่อยสิได้นะ
ความไปขามมานั่นอีกบ่
มามาความที่ค่อยสิได้
ขามสะพานบ่
ไปใส่
พี่มาพี่มาพี่มาพี่ค่อยสิได้
อืมนี่ผักหนอกพี่น้อง ผักหนอกธรรมชาติ
ใบไม้หลายปานนี่
มือนั้นมันบ่มีน้ำหู
บ่มีดอก ใบไม้หลาย
มันน้ำมาจะใส่
แจ้งรักคือ
โอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บคนใดคือเปล่าเดี๋ยวนี้
มันบ่มีนะ
ข้าวแท้ๆเด้ผู้นี่
มันบ่มีไปหาหมองมันมี
เฝ้าเฝ้า
แต่ว่า เฮาก็ค่อย
เออบ่มีบ่มีมีไงเดือนไหน บ่คือเสี่ยวนั่นนี่เสี่ยวนั่นก่อน
เฮาบ่ได้แม่นหม่องนี้เด้ยายแต๋ว
แม่นอยู่เด้เขาก็ลงนี่ล่ะที่แรกปัด
ปะ แม่นบ่ เพราะแม่นมันถือคือหม่องพี่บ่ เออ
นี่คือแนวละลายอยู่แถวนี่
คุณละคุณละไปคุณละเรื่อยๆ
อันบอนนี่กินได้บ่บอนนี่
บอนขั้นกินได้ที่เกาออมเนี่ยเขาขัวดีๆแล้วเขาก็ออมขัวใส่
ล่างมันงามไปใส่นี่
บ่ บ่แม่นบอนหวาน บอนคั้น
มื้อนี้มีแต่ต้นผักหนาม
ใส่
คุณละคุณละเขาขึ้นเขาขึ้นไปเรื่อยๆเลย
ผักหนาม
ใส่ผักน้ำมียอดบ่
บ่
นั่นนั่นนั่นมีมีทวดดอกอ่อนๆนะพ่อแม่นั่นนะอ่อน
เดี๋ยวไปปลูกอยู่ โอ้ดอกนี่ดอก
โอ้ผักน้ำ
โอ้ มันคือเลิกแต่มองนี่
ไปเรื่องของมัน
มาเด้อหน่อยเพิ่นเร็วเร็วเด้อ เอาสะพานเขาเจ้าไปใส่
เอานี่แค่นี่นี่นี่
สะพานมีอยู่
นี่บ่พูด
จ้า
ว้ายน้ำเด็กงาม
ตรงนี้แล้วว่าสิขามแบบ
นั่นมาไปใส่ละ
เอามือนั่นน้ำมัน แม่นบ่ นี่สะพานมือนี่ตกสะพานนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามือนี่บ่ตกดอก เพราะว่ามือว่างอยู่ จ้า เขียดสิมีบ่น้อเขียดจะน่า
มันมีน้ำเด้อกู
ขวดเบิ่งกันนะ ขวดเบิ่งเขียดกันนะ
ว้าย มีขวดตรงนี้เนาะ เอาที่ไหนที่ตรงมา
เดี๋ยวไว้ไหนมา ขวดเบิ่งเขียดก่อน
คู่เหลือง คู่เห็นบ่กุ้งตัวใหญ่เห็นบ่พี่
ป๊าดโทษโทษ
พี่เห็นบ่พี่พี่
ดาว มามา
พี่พี่แม่นเบิดคู่เห็นบ่เหลือง
โอ้ยล่ะ
คู่เห็นกุ้งบ่
พี่น้อง ป้า ล่ะ
ขนาดตอนนี้หน่อย
อันนี้ ธรรมชาติ หอยน้องข้องบึงเด้อพี่น้อง โอ้ยล่ะ ตัวงามๆกินแซ่บก็กุ้งเลี้ยงเด้อนี่พี่น้อง
เอาใจเอามาเอามาโอ้ยนอนนั่นมานั่นเด็กจอน
เออเออ
เอาคู่กำไว้กันสิ
อืม ดาวเจ้าเห็นมองขามบ่
เอาคู่เอาคู่
โอ้ถ้าเจ็บบักน้ำอยู่
อืมนั่นได้กุ้งใหญ่ตัวหนึง
เอ๊ะเอ๊ะน้ำ อ่ะ
เออมาเนี่ย
อ่ะดาวละ
อืมตัวงามเลย
เนาะ
นี่บอกว่า
อืมส่วนนั้นได้ตัวเดียวกุ้ง สองตัว
อย่าเอาปลาใส่ได้เอาแต่กุ้งงามๆเลย
สามตัวเออบ่เอาดอกปลาที่ลงน้ำ
เออซุ่มนี่ไป
เอาปลาใส่พี่เยเย
พี่จะไปน้ำแซ่บๆ
เด็ดเดียว
อืมเอาอยู่บ่
นี่ปลาใส่กระตาเนี่ยเอาโลด
เอาอยู่บ่
ก็บอกหอย
คือคือน้ำคือ
พี่แม่
แข้งหน่อยๆนึงก็ถือ มากู้
โอ้ยเจ้าได้พักน้ำบ่
แม่เจ็บบักน้ำแต่ว่าหันได้ซ้ำหน่อย้
โอ
ลูกน้อยแข้งเลยแม่แข้ง
ไปหาเอาอีก
สิได้ต้มกินตัวนี้ ข้าวเดียว
อืม
แม่แข้งนี่คือแล้วมัน
ตัว จักแล้วยังบ่เอาเสียผ้ามาเปลี่ยน โอ้เออเอา จักที่ว่าจะมาสอนดูสิ
เตรียมพร้อมเลยล่ะ
ต้องไป ปลานี่ก็ปลา
ทีมงานเฮาเข้มแข็งขนาดพี่น้อง เป็นไดหาอยู่หากิน ตามธรรมชาติ วิถีอีสานบ้านเฮา
นั่นก้อยบ่เป็นหน่อยเพิ่งก้อยเพิ่งตับ มันน้ำหลายเนาะงามเนาะ
มือนั้นว่ามันได้เครื่องคู่เนาะ
ว้ายได้คือเก่าหรอพุ่นละเฮาขึ้นไปพุ่นละกู
ไม่ใช่หนีก่อยเต้น
เฮาขึ้นไปพุ่นละ มันมันน้ำบ่มีได้มื้อน่ะ
มือนี้น้ำหลายติ
มื้อนั้นมันน้ำบ่มี
อืม อันนี้เขาเอิ่นว่าแข้งเด้อพี่น้องคนเฮ็ดแบบ
มื้อนี้น้ำมัดใส่ก่อน
อันนี้แข้งแข้งแน่ ส่วนสอนส่วนขึ้นสอนรอง การสอนธรรมชาติสมัยโบราณเฮาก็สิมีแข้ง มีสอนรอง อันนี้คือ ธรรมชาติอีสานบ้านเฮาวิถีอีสานหาอยู่หากิน เดี๋ยวจักหน่อยจัง มาเบิ่งว่าผลงานสิได้หลายปานใดพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง ไปนำเบิ่งอีกคือเก่าพี่น้อง ทีมงานเฮาก็สอนได้ มาได้สักระยะหนึ่งแล้วไปเบิ่งผลงานพี่น้องบัด ได้หลายปานใดแล้ว เจ้าย่าอันลักเก็บกินเด้อ ผู้ ผู้สอนใส่สอนใส่ผู้อันถือกะคุ ปิงมันอยู่น้ำน้ำเนาะ พี่น้องทีมงานเขา เอาเขาบ่มีคนมาหาอยู่หากินบ่ฮื้อแถวนี่ เขาเจ้าเขาเจ้าคือบ่มาฮื้อมันไก่บ่ฮื้อ
ต้องมาแม่
บ่เห็นห้อยคนสอนไหม คนมิแต่หาสืบมิแต่หากินน้ำตลาดเนาะ
คนย่านแตกย่านดำได้สมัยในโซ่หล่ะเอ้ย
อืม
เอากับแม่นี่หนี
นี่มีแต่ทีมงานนี่แหละพี่น้องหากินน้ำธรรมชาติ
ว่า
ป้าเจ้าได้กำมีอย่างหลายเถอะดาว โอ้โห
เงี้ยแตวได้บ้าง
สอนเที่ยวเดียวป้าดพี่น้อง
เฮ็ดจังไดงาม
หลายไปนาพวกสอนก็บ่อยากเศร้าบัดนี้มันหลายพี่น้อง
มันบ่มีไอ้ได้คู่มันเย็น
มันเย็นเนาะสิ อากาศกำลังพอดีเนาะ
เย็นดี
โอ้ สอนขึ้นไปเทไว้เลยยายเตียว
มันขึ้นมาผีมันจะถือดีเด้อมันคนมาสอน
สอนขึ้นไปเทไว้ให้ซอยดาวเก็บ
ไม่ใช่ไปมาสอน
ส่วนไปน้ำตะคองตะฟัง
โอ้โห
คันซ่อนเดินหน้าที่เขาเอิ้นว่า ลองเด้อพี่น้องนี่ อันนี้แปลว่า อันคันถอยหลังนี่เอิ้นว่าไง
เอ็นย่างถอยหลังย่ำถอยหลัง
ยำถอยหลัง ส่วน
ไหน
สอน
พูดแล้วลาขึ้นไปพูดแล้วมองเข้าบอล
ส่วนยำถอยหลังแล้วก็แข้งพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าส่วนเนาะ
นี่จะไปลงพักหลังทาง ที่มานั่งที่
อันนี้ส่วน
ตอนเก้า
ขึ้นไปมองหันฟากต้นไม้เขากับเมียท่านตัว
แม่สอนเก้า
เนาะ
เออ
ใส่หัวต้นไม้ใด
นี่นี่มองเป็นใบยำนั่น
เออ
เก็บเป็นลูกก็เก็บเป็นบ่ดอกเนาะ
มันได้หลายแล้วดิ
หลายกระซังเอ้าเบิ่งกันน่ะล่ะผมบ่มีกระสุดทิม
น้ำบ่มีก็สอนแล้วลูก น้ำบ่มีก็สอน
เอาสอนของเก่าก็ได้อยู่บ่เดี๋ยว
เดี๋ยวผักบุ้งล่าง
โอ้ยยอดผักบุ้งงามเนาะ นี่
มันกิน
ไปต้มกินกับปลาแดกบองกับป่น
เดี๋ยวดอกบัวว่าจะต้อง
ใส่
ดอกบัวขาว
เออ บัวขาวว่าสิ โอ้ยนอน พายผักพายกินกับก้อยกุ้งเด่นนี่
โอ้ค่ะนี่
เอา
เอาเนี่ยไม่ยังดอกพักดอกนั่นไม่ยังหนีนั่น
นี่ดอกผักพาย นี่ นี่ไม่น้อย
อืม สิหักเลย
จ้ะ อืมค่ะพี่น้อง
โอ้ยแหนก็หลายแท้ แหนหลายแม่แปง แหนก็หลายแท้
อันนี้ลอง แหน่หลายเนาะ
ตามใจหนึ่ง
ขามมาเพราะว่าเฮาสิเมื่อเด้ฟังฟังเฮาอยู่พี่แม่นฟังเมื่อทางเมื่อป้าดเหนียแม่หน่อย เหนียหลายคักเนาะ
โอ้เหนียลูกถือถือว่าเหนียจังซั่น โอ้ โอ้เหนียคือคักเถอะบ้าน เหนียโอ้ยคอยนึงเลย
ยายกง ยายกงลง
บ่ โอ้ยจะหยุดลงนี่
เหนียหลาย
ตักบาตรมือไปสั่นละ
แต่เกากุ้งมันอยู่น้ำแหน่เนาะ
โอ้มาพี่มันตื่นเบิดไปเลยเนาะเอาละ เอาลูกไปกินไหมแม่
ใส่กันในซอยดาวเบิ่งเนี่ยผักไหมล่ะเจ้าเบิ่งเนี่ย ใส่กันในพี่น้องป๊าดผลงานเฮาพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้องได้หอนแมงดา เด้อ จะโชว์มึงเนี่ย โอ้ยพี่น้องอันนี้ก็ผัก อ่ะไป
อันนี้ส้มปูส้มปุ๋ย
พ่อกินแล้วบ้านพี่น้อง พ่อกินแล้วได้หลายแล้ว เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกินแล้วบัดพี่น้อง
คือบ่ลงคือบ่ลงยำมึงในลูกน้อยแหน่คือคักเด้
ยำหาหยัง ฮะ ยำหาหยังอย่ากง โอ้ เพิ่นว่ายำยำไปซะ เขาถามมายำหาหยัง
หอยลูกเนี่ย ดูว่าหอยเนี่ยนะ
ก็โตงามสักที มักหอยมาเล่ อากาศดีเนาะ
คือต้องตัว
อากาศเย็นดี ว่าแน่ล่ะ
บ่แหน่แหน่ก็ชักอย่าง มันอยู่ตรงกันเด้อ
มันแต่แหน่แต่ว่าบ่เห็น
บ่แหน่มันคือคักแต่ถึงที่นี่
โอ้ยตัวใหญ่เนาะตรงนี้ ว่าเป็นกุ้งทะเลพี่น้อง ทะเล
มันหลีกแน่นี่
โอ้ยดาว ปาโท
เท้า เท่าเด้อครู เท่าเหลียวเท่าเท่า
ใส่ปาโท
บาดนี้มันเท่าเหลียว
เอาเบิ่งสิได้เท่าซะบ่
เท่าเป็นเท่าอีหลีเลยบาดนี้ บ่เป็นเท่าอีหลีให้ลูกเหลียว
โอ้กินบ่ได้แบบนี้มันดำโพด
มันมันผสมหลายโพดเนาะ
แม่น
โอ
พุ่นพุ่นลูกเหลียว้เอา
ย
โอ้ย
เท่า อันนี้เท่าเด้อพี่น้อง
เท่า มีคนมันเท่าผ่าน
ของแท้ โอ้ยงามดีดาว
เอาลูกทอกทอกทอก
งามอยู่มันไม่กี่ดิน
ทอกทอก
เท่าเก้าเก้าแปลว่าจังได
เฮ้ยเท่ามางามครับเสียดาย
แปลว่าจังไดเท่าเก้าเท่าสิบ
เอาเอาเท่าตรงน้ำใสกันก่อนเพราะเดี๋ยวน้ำขุ่นแบบนี้เด้
เอาเฮ็ดหน่อยๆเฮ็ดหน่อยๆเพราะว่ามันมีเท่า เฮ็ดหลายบ่ได้
อืม นี่แล้วก็ว่าเส้นผมงามปันเส้นเท่า ลงน้ำกันปิดหน่อย เอาลงไปกัน
ลูกสาวเบิ่งกันน่ะ มีเท่า
เอากระโตใสดีตลอด
มีเท่าเฮ็ดหน่อยๆ เฮ็ดหลายบ่ได้เท่า
ก็หนักเลยแม่ หนัก
มันหนักมันบ่
โอ้เท่านี่
โอ้
โอ้ลูก
กำมังง่างไงเถอะ
มันนี่ลูก
เทลง
เท่าเท่า นี่เท่า
แหนอันนี้แหน
แม่น แหน่
อันนี้แหน
ส่วนกันมันมีเท่า
อันนี้สาหร่ายน้ำจืดนี่สาหร่ายน้ำจืด ถ้าไปอยู่ในทะเลนี่โอ้ยพี่น้องเลย
สอนได้ลูกบ้านนี่
เป็นราคาหลาย
สอนมาเดียว
โอ้ นี่
โอ้ลูกดาวเหลือง อ๋อบ่แม่นสอนสิถือวุ้ยบ่สอนสิถือบ่ลูก
ถือ
พี่
หลายตัว
อืม
โอ้ มึงแม่ซิดแม่ซิด
เอาลงแม่น้ำก่อน ให้มัน ลงมาก่อนพี่น้อง
สอนด้วยแบบนี้เด้อสอนสอน
ถ้าอัน
สอนพัน
มีปูมีปลาหน่อยเหลืออยู่ขึ้นมานำ
ลูกดาวโอ้ยพี่
ว้าย
จะแม่นเนาะ
ปิงพี่น้องปิง
ใจจะลง
แม่อยู่ตรงห้องเก่ากันแล้ว
ปิง
บ่มีดอกแม่
โอ้ซิดลูกละซิด
เอ้ย
ซิดซิดทีมยัง
อันนี้ดอกบัวขาว
เออเอามาไม่แม่
เกิดเองตามธรรมชาติพี่น้องงามอยู่
จักถือก็ถือคิดเรื่องเสียว
เอาเอา พระเกษตรน้ำ
ของแท้ดิ
นี่พระเกษตรน้ำเกิดตามธรรมชาติ
เกษตรหรือเกษตร
กระสูตรหรือเกษตร
บ่หูจักแต่ว่ากิน
น่าจะเป็นเกษตร
เพราะว่ามันเกิดธรรมชาติเนาะ ซีมเบิ่งกันนะ
กระสูตรหรือเกษตรดอกบ่รู้จักดอก
คันกระสูตรนี่มันสิ
ฝาดบ่
ฝาด
บาทคือเก่าน่ะอยู่จังซี่
เป็นได สรุปกัน
คือเกษตรนี่นะ
เกษตร ปิงหลาย
ตอนลูกเก่าอีกแล้วไปนี้
ขึ้นมาเด้อปิงหลาย
นี้นี้จากมึงนี้
ปิงอืม
นี้นี้มาเนี่ย นี่นี่คือถือก็คือ ทำเก่า โอ้ยลูกคือถืออยู่
เต้นดงดงอยู่
สองตัวหรือสามตัว เนี่ยจะถือหันหรือใดบุญ
ปลาบานนี่ล่างวิ่งซะบานนี่ไป
จะมีมันขึ้นเลย
เอาล่างวิ่งซะหน่อยไปอย่าโกงล่างซะ พอแล้วมันหลายแล้วกินบ่เบิดได้นี่
เกษตรก็สั้น
สูตรเด็กเศษแซ่บอยู่
แซ่บอยู่
เอาทิ่มลงน้ำก่อนพี่น้อง โอ้
มื้อนั้นมื้อบ่ได้หลายปานนี้เด้เนาะ
บ่เหลว
มึงแนวเอ้ยแล้วแต่เจ้าสิเต้นก็เต้นเจ้าสิตำก็ตำเลยบาดนี้
อืม หลายค่ะ
อืม
มื้อนั้นบ่ได้หลายปานนี้
บ่
กระสอนข้าวเดียวเนาะมื้อเนาะ
อืม
แม่นบ่
เออบ่อยู่ดน
บ่ดูโดนปานนี้เด้บ่ได้มาฮอดพี่
เออ
บ่เหลียวมื้อนั้นน้ำมันบุกเนาะ
อืม ฮอดโค้งมองกวานน่ะจอยมองได้ธรรมดานั่น
เบิ่งเข้าคือสินใหญ่แท้
กินใหญ่แล้วจังแซ่บ
ปะ ล่างวิ่งซะบัด
นี่ล่าง
ล่างไปล่ะ
ล่างหันไปหยังมันจังใส
อีล่างพี่เลยย่า
ญาติปีง
โอ้ยพากันอิ่มบ่ล่ะ
ห่วย
ยิ้มหลาย
หลายมื้อนั้นคนเฮาแฮงหลายตัว
โอ้ยจะมันมันสอนคู่เอ้ย บ่ข้านดิบ่ข้านบ่ข้าน
อืมอืมบ่ พอได้กินอยู่เด้
ไป อ่ะไปไปเมื่อบัดพี่น้อง เอา
บ้านแล้ว
ไปไปเนี่ยฮะ ปีงได้อยู่หมองหัน ไปพี่น้อง ไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินข้าวเที่ยงบ้านเฮาเนาะ ไปไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวจังไปพ้อกันอยู่
ต้มเบี้ยหยัง
เถียงเด้อพี่น้อง
ตองเบี้ยหยัง